ตื่นเต้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่วิ สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวให้พี่วิแนะนำตัวก่อน
ค่ะ ก็ก่อนอื่นสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โค้ชพาวด้วย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อสรฉัตรโรจน์มณีพัชระนะคะ
โอ้โหค่ะ
ตอนนี้มี มีเพจในนามของครัวสรฉัตร แล้วก็ YouTube ก็ช่องครัวสรฉัตรเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อดีตเคยทำมาหลายอย่างนะคะ แต่ก่อนที่จะหยุดทำแล้วมา
ค่ะ
มาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็เปิดร้านอาหาร เปิดร้านอาหารมา
อือหือ
หก หกปีได้ค่ะ
โอ้โห
ค่ะหกปี ขายดีนะคะ สิ่งที่ตัดสินใจเลิกไม่ใช่ขายไม่ดีแล้วเลิกนะคะ ขายดีจน
<laughs>
ขายดีจนขายไม่ไหว <chuckles>
<laughs>
อ่า แล้ว แล้วก็พอตัดสินใจเลิกแล้วก็มาทำ ทำที่บ้านนี่แหละค่ะ ทำที่บ้านก็ยังมีออเดอร์ตามมาอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
วันเหมือนวันเนี้ย
อืม
วันนี้ออเดอร์เยอะมาก เดี๋ยวต้องรีบลงไปทำต่อ <chuckles>
<laughs>
ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่วินะคะ ที่เอ่อสละเวลามาแบ่งปันกับเพื่อนๆ
ค่ะยินดี
<laughs> นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอ่อคือพี่วิเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้พี่พี่วินะคะ เปิดร้านอาหารอยู่นะคะ ชื่อครัวสรฉัตรเหมือนกันหรือเปล่าคะพี่วิ
ค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่อ่ะ ใช้ชื่อร้านขายข้าวมัน
อ๋อ
คือขายหลายอย่างที่ร้านเนี่ย มีทั้งข้าวมันไก่
อือฮึ
มีอาหารตามสั่งขนมจีน มีทุกอย่างเลยอะค่ะ ค่ะ ขายแล้วก็จะเป็นเหมือนลูกค้าใน ในแถวนั้นน่ะ ก็จะเยอะอะค่ะ ขายดี ขายดีทุกวัน แต่ที่
อือฮึ
ที่บอกว่าขายเนี่ย ที่ร้านเนี่ยไม่ได้ขายอาหารแพงนะคะ จานนึงเนี่ย สี่สิบ ห้าสิบ
อืม
ขายราคาแค่นี้เอง แต่วันหนึ่งขาย
ค่ะ
ขายเยอะมาก ขายวันหนึ่ง หมื่นห้า ขึ้น
โอ้โห
เยอะเยอะนะคะ วันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ แล้วที่หยุดทำเพราะว่ามันก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเล่าตอนหลังกันละกันเนาะ
<laughs> โอเคอุบไว้ก่อน
ค่ะ ว่าทำไมถึงหยุด ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่อทำร้านอาหารอยู่ดีๆ ทำไมพี่วิถึงอยากฝึกจิตคะ อยากฝึกฝนจิต เพราะอะไร
คือไป ก็ไปเปิด YouTube เจอโค้ชตุ๊กตาก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
อ่า ก็เลยตามฟัง ฟังแล้วก็รู้สึก เออ ผู้หญิงคนนี้เขามีอะไรดีแน่ๆเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็ค่อยๆติดตามฟังของเขาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนวันหนึ่งที่เขาเปิดคอร์ส สามสิบ วันนะคะ
ค่ะ
ก็เลยลงเรียน เพราะมีความรู้สึกว่าอยากฝึก อยากฝึกจิตของตัวเอง ก็เลยไปลงคอร์สนั้นเป็นคอร์สแรก ที่เรียนคอร์ส สามสิบวัน
อืม
ใช่ แล้วก็ไปตามด้วยคอร์สระเบิดตัวตน
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาด้วยเจ็ดคัมภีร์ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ได้จูนกับโค้ชพาวเนี่ยค่ะ สิ่งที่ได้จาก จากตรงนี้ไปอะค่ะ และได้เอาไปใช้
โอ้ สุดยอด คราวนี้พอพี่วิลงทะเบียนคอร์ส สามสิบ วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตของโค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้เนี่ย
ค่ะ
เราฝึกไปแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะพี่วิ
ตอนแรกๆอ่ะที่ที่ฝึกใหม่ๆที่เขามีวันแรกๆที่ฝึกง่ายอ่ะวันแรกวันแรกสองวันแรกเนี่ยง่ายมากเขาก็จะทำตามที่โค้ชบอกพอวันหลังๆเริ่มยากตรงที่ให้เข้าเงียบนานเกินเกินยี่สิบนาที
อือฮึ ค่ะ <laughs>
อันเนี้ยโอ้โหยอมรับนะคะว่าเป็นอะไรที่แบบ
<chuckles>
รู้สึกทรมานมากในในครั้งแรกที่ที่ฝึกตอนแรกเลยอ่ะแต่ก็อ่ะเอานะมันต้องต้องดีน่ะมันต้องมีอะไรดีไม่งั้นเขาไม่ให้ทำแบบนี้หรอกแล้วก็อ่ะ
ค่ะ อืม
เราก็ทำตามที่เขาให้เขาที่เขาให้เราทำอะนะคะ ปกติตอนนั้นนะขายอาหารกลับมาทุกวันก็เหนื่อยกลับมาแล้วอ่ะก็แต่ก็พยายามพยายามที่จะทำทำตามจนครบเก้าสิบวันทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะคะแต่อาจจะไม่ได้ทำไม่ได้ทำมากขนาดเหมือนตอนฝึกในเก้าสิบวันแต่เก้าสิบวันอะทำตามที่โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้บอกก็ทำทำในเก้าสิบวันเก้าสิบก็เก้าสิบเหมือนเหมือนค่อยๆบอกเราเอาสามสิบก่อนนะแล้วก็ไปหกสิบ
อืม โอ้โฮ อืม <laughs>
<chuckles> อ๋อเหรอเอาหกสิบอ่ะได้ได้ได้
<laughs>
อ่ะเก้าสิบอ่ะเก้าสิบอ่ะเออก็ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ดีนะไม่ไม่บอกให้ทำไปทั้งปี แต่ก็แต่ตั้งใจตั้งใจเลยค่ะว่า
<laughs> อืม
จะทำไปเรื่อยๆนะคะแต่อาจจะไม่ได้ทำตามในคอร์สได้ทุกวัน
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่พี่อ่ะได้ได้ได้เอามาใช้จริงๆในชีวิตและใช้ได้ทุกวัน
อืม
คือการไม่ตัดสินใครอันเนี้ย
ค่ะ
พี่
ปรบมือ
ใช้ได้ใช้ได้ได้ถึงทุกวันนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆฝึกจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าฝึกวันสองวันแล้วเราจะเห็นผลนะคะเอเอตรงเนี้ย
ถูกต้อง
แต่ตอนแรกที่เราพอไปฝึกใหม่ๆที่เรา ฝึกไม่ตัดสินใครแรกๆเราก็จะหลุดตามธรรมชาติของเราเนอะที่เราเป็นมา
อือฮึ
ขนาดนี้แล้วอะกี่กี่สิบปีอย่าไปนับมัน
<laughs> ค่ะ
อ่ะ ที่เวลามีอะไรปุ๊บเราก็จะแบบโอ้ใช่ใช่ใช่ผสมลงในการตัดสินทำไมคนนั้นคนนี้เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ
อืม
แต่วันหนึ่งพอเราได้มาเรียนรู้แล้วเราเอามาลองใช้ ถ้าถึงวันนี้เลยเนี่ยเวลาวันนึงที่เรารู้สึกกำลังจะพูดถึงใครตัดสินใครเดี๋ยวนี้มันจบได้ทันทีเลยนะคะจบแบบ
อืม สุดยอด
จบแล้วไม่พูดต่อเปลี่ยนเรื่องพูดได้เลยอ่ะมันรู้มันเหมือนเรามีสติอ่ะ อันนี้ยอมรับตัวเองว่าทำอันนี้ได้ดีได้ดีกว่าอันอื่นอันอื่นอาจจะแบบว่า
<laughs> อันเนี้ยสุดยอด <chuckles>
<chuckles> อันอื่นอาจจะบางทีนั่งสมาธิบางทีเราเราเหนื่อยแล้วก็ทำไม่ได้ถึงครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม
แต่แต่อันที่ไม่ตัดสินใครจะบอกกับตัวเองว่า ไม่รู้ว่าข้อนี้ยังไงต้องเอามาใช้กับตัวเองให้ได้ แล้วก็ รู้สึกตัวเองเนี่ยทำอันนี้ได้ดีมากทุกครั้งที่เวลาอะไรปุ๊บเดี๋ยวนี้มันรู้ทันเลยนะคะรู้ทันไปเลยอัพอัพปากกำลังจะพูดอุ๊ยไม่
ค่ะ
เปลี่ยนเรื่องพูดได้ทันทีด้วย แม้กระทั่งถ้าคนรอบข้างเราเนี่ยถ้าใครพูดอยู่เราก็จะไม่พูดกับเขา ไม่พูดเปลี่ยนเรื่องพูดหรือไม่เราก็เดินหนีก็อยากพูดพูดไปคนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
มีความสุข
อา
ค่ะไม่ตัดสินใครเลยเนี่ยรู้สึกตัวเราเองมีความสุขมาก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จะบอกทุกท่านว่าสาเหตุที่พี่วินะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ตัดสินใครโดยอัตโนมัติ เป็นเพราะตั้งแต่วันแรกที่เปิดคอร์สแล้วพี่วิลงเรียน จนถึงวันนี้พี่วิฝึกสม่ำเสมอ จริงไหมคะ
ก็ฝึกค่ะ ฝึกเรื่องนี้คือแต่เราไม่ได้เคร่งครัดขนาด
อืม ค่ะ
แบบ
ค่ะ
เอามา เอามาเป็นความเครียดไม่ อะไรที่ทำแล้วมันต้อง
อ่า เนี่ยแหละ
ต้องมีความสุข ถ้าลีก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นความทุกข์เนี่ยมันต้องไม่ใช่
อ่า
เรา
เยี่ยม
เรา เราเป็นพระเจ้าเราต้องมีความสุข <laughs>
<laughs> นักเรียนดีเด่น สุดยอด
อะไรเนี่ย อะไรก็พอเรารู้
<laughs>
อ๋อ อะไรที่ทุกข์นี่ไม่ใช่ไม่ใช่สภาวะพระเจ้า
อืม
ไม่ ไม่เราก็รู้สึกว่าในเมื่อวันนี้เรา
อืม
เราเรียนมาขนาดนี้แล้วเรารู้อะ
ค่ะ
รู้มาก มากกว่าคนอื่นที่เขาไม่เคยได้เรียน เรา เราก็ต้องเอามาใช้เป็นประโยชน์กับตัวเราเอง แล้วเราก็ค่อยๆไปบอกกับคนรอบข้าง
อืมสาธุ
บอก บอกกับคนใกล้ๆตัวเราไปก่อนอย่างเงี้ย ให้เขาค่อยๆปรับ
ค่ะค่ะ
อ่า
สุดยอดนะคะ คือของพี่วิเนี่ย หลาย หลายคนบอก โอ้โห เก้าสิบวันนะโค้ช สามสิบวัน เก้าสิบวัน บางครั้งยังไม่ได้ฝึกนะ บางครั้งมันท้อไปล่วงหน้า
<chuckles>
<laughs> ถามพี่วิ ต้องถามพี่วิว่า
ค่ะ
เอ่อ ในช่วงแรกๆอ่ะ โอ้โห พี่วิขายของก็ดี แล้วต้องแบบ ต้องฝึกด้วยอ่ะ กลับมาฝึกอ่ะ พี่วิเหนื่อยไหม พี่วิ
เหนื่อยอะเหนื่อยเพราะ
เอ่อมันทำให้พี่วิท้อไหมคะ ท้อไหมคะ ในการฝึก
คือมันเป็นความตั้งใจมากกว่า
อืมค่ะ
อ่าตั้งใจแล้วเนี่ยเมื่อเราลงเรียนแล้ว เราเสียเงินแล้วด้วยนะคะ เราก็ต้องแบบ
อืม
ต้องได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราจ่ายไป ไม่งั้นเราจะไปลงทำไม ถูกไหมคะ วันนี้เราลงเราก็ต้องอยากได้ประโยชน์
โอ้โหเยี่ยม
เราถึงไปลงเรียน ลงเรียนแล้วเราจ่ายตังค์ไปแล้ว เราก็ต้องเรียนให้ให้เรารู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆของแบบเนี้ย
ค่ะ
เอ่อ พี่เชื่อว่าวันนี้โค้ชทั้ง ทั้งสามท่านเนี่ย ก็ได้นำประสบการณ์ตัวเองอ่ะ มาแบ่งปันแล้วอ่ะ ซึ่งให้เราไปเรียนรู้เอง
ค่ะ
คิดเอง อะไรเอง มันก็คงจะอีกนาน เพราะฉะนั้นเหมือนมีมีแนวทาง
อือหือ
มีทางให้เราเดินแล้ว อ่ะ ไป ไปตามนี้แหละ
ค่ะ
อ่า แล้วอันไหนที่ทำแล้วเรารู้สึกเราใช่ชอบ ทำต่อ แต่อันไหนถ้าเราทำแล้ว
สุดยอด
อันไหนยังเป็นทุกข์อยู่ เราก็ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เอาอันที่เราทำแล้ว อันไหนมีความสุขพี่จะเลือกก่อนเลยค่ะ
เยี่ยมนะคะ
นั่น ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกท่านนะคะ นักเรียนในคอร์สนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า คอร์สไหนก็แล้วแต่นะคะ เสียเงินไปแล้วเนาะ
ใช่ๆ เสียตังค์
<laughs>
<chuckles> ต้องได้ประโยชน์ <chuckles>
อยากให้ทุกท่านได้ฝึก อ่ะ ต้องได้ประโยชน์จากคอร์สนะคะ
ใช่ๆ
คือเอ่อ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชตุ๊กตาหรือโค้ชโจ้อะ คือแบบทำคอร์สด้วยความตั้งใจปรารถนาที่จะให้ทุกคนได้ฝึกปรารถนาที่จะให้ทุกคนได้แบบได้เปลี่ยนชีวิตอะนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราอุตส่าห์ซื้อคอร์สไปแล้วเนี่ย
ใช่
ตั้งใจฝึกนะ เหมือนพี่วิ พี่วิตั้งใจฝึก ตั้งใจฝึกอย่างจริงจัง แต่ไม่เครียด อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ
ค่ะ
ฝึกอย่างตั้งใจแต่ไม่เครียดและไม่กดดัน อันนี้จะได้ของดี <laughs>
ใช่ ไม่เครียด ถ้าวันไหนรู้สึกเครียดเราก็ไม่ทำ มัน เราไม่ได้ผิดอะไรเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม อ่า
แต่วันนี้เราไม่อยากทำ
ค่ะ
เราก็ไม่ทำ อยากกลับมาบ้านนอน เราก็นอน <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ แต่สิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
ที่พี่ให้สัญญากับตัวเอง ก็คือว่าเนี่ยไอ้เรื่องไม่ตัดสินใครเนี่ย
อืม
อันเนี้ยพี่พยายามใช้กับตัวเอง
ค่ะ
ใช้จนถึงวันเนี้ยมันเป็นอัตโนมัติอะ
อ่า
ไม่น่าเชื่อเนาะ มันได้ผลน่ะ
<chuckles>
ใช่
ได้ผลแน่นอนค่ะ <laughs>
ใช่ ได้ผลแบบทำให้เรา มันมีสติอะ เหมือน เหมือนถ้าในทางศาสนาของเรา เราก็ เออ เรามีสติ มีสติในการพูดที่จะ
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เหมือนกับการ เอ่อ การสร้างนิสัยใหม่ของเราอย่าง อ่า สมมุติว่าสมมุติว่าการไม่ตัดสินมันคือนิสัยใหม่ที่เราอยาก
ใช่ ใช่
ที่เราอยากทำ
ใช
คือ่ไม่ว่าจะเปลี่ยนนิสัยใหม่แบบไหนก็แล้วแต่เราต้องทำสม่ำเสมอทุกวัน จน จนจิตเราแข็งแรงขึ้น จนมันเป็นออโต้โดยอัตโนมัติ คือบางครั้งมันต้องใช้เวลาเพราะเราสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาที่เราไม่เคยทำ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลา
ใช่
แต่ว่าพอ
ใช่
พอเวลาที่มันเหมาะสมปุ๊บเนี่ย พอเวลาที่ เอ่อ จิตเขาแข็งแรงเนี่ย มันจะเป็นออโต้โดย โดยอัตโนมัติ แต่ที่ไม่ได้ผลส่วนใหญ่ทำสามวัน หยุดห้าวัน <laughs> แล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่ทำห้าวัน หยุดสิบวัน อย่างเงี้ย มันก็เหมือนต้องนับหนึ่งใหม่อยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ๆ
ถ้าเรา ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนิสัยใหม่ หรือว่าอยากจะทำอะไรใหม่นะคะ เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เอ่อ แต่ละท่านถามว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่บอกไม่ได้ขึ้นอยู่กับระบบจิตของแต่ละท่านเนาะ คือทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนมันออโต้โดยอัตโนมัติ แต่เราต้องใช้เวลาในการฝึก
ใช่ ใช
อืม
่
โอเค คำถามต่อไป
ค่ะ
<laughs> พี่วิฝึก เอ่อ สามสิบวันมากี่วันถึงตัดสินใจลงทะเบียน เอ่อ จูนส่วนตัวคะ
ครบค่ะ ครบ สามสิบ วันน่ะ ครบแล้ว
อืม ครบแล้ว
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นครบแล้วถึงจูน ค่ะ
ค่ะ พี่วิเป็นท่านแรกที่ได้คิวจูนส่วนตัว แล้ว เอ่อ แล้วที่โค้ชทุกท่านตกใจตรงที่หลังจูนส่วนตัวไปประมาณสองวัน ถ้าจำไม่ผิดประมาณสองวัน แล้วพี่วิตัดสินใจหยุดกิจการ
ใช่
อันนี้โค้ชแบบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น <laughs> ต้องให้พี่วิ
<chuckles> ใช่ๆจะ
ให้พี่วิแบ่งปันค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมตัดสินใจหยุดร้านเลย
คือ คือตอนนั้นน่ะ มันก็เหมือนพอเราฝึกอยู่ในคอร์สเนี่ย เราจะรู้แล้วค่ะว่า
อือฮึ
ว่าสิ่งที่
ค่ะ
สิ่งที่เรียกเหมือนสภาวะ สภาวะพระเจ้าเนี่ยคืออะไร
ค่ะ อ่า
ถูกไหมคะ แต่ในการที่เราทำที่ร้านเนี่ย
ค่ะ
ใช่ มันคืออาชีพที่เรารัก เรามีความสุขกับการทำอาหาร
อืม
แต่เราจะอยู่ในกับสภาวะที่มัน มันทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ความกดดันจากคน ลูกน้อง
อืม
ลูกค้า สภาวะที่อยู่รอบข้างเนี่ย มันจะเป็นสภาวะที่ไม่มีความสุขค่ะ
ค่ะ
มันก็อย่างเช่น ร้อนเนี่ย ร้อนก็ไม่ใช่แล้ว หิวขายอาหารนะคะ
อืม
แต่ไม่ได้กินข้าว อ่ะ มันก็เป็นสภาวะของความที่เหมือนคล้ายๆ
ค่ะ
ถ้าเรารู้กันก็คือสภาวะที่ขาดแคลน คือคืออันนี้เอา
อืม
เอามาคิดเองนะคะ เอามาวิ- วิเคราะห์เองว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่
ค่ะค่ะ
แล้วมันใช่ไหม มันใช่ไหม เออ เรารู้สึกใช่อยู่อันเดียวคือ เฮ้ย เราชอบทำอาหาร มันมีความสุข
ค่ะ
ทุกครั้งที่ทำมันมีความสุข
อืม
แต่ที่เหลือเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ แล้วบางประจวบกับ เอ่อ รอบนั้นมันจะโควิดที่ให้หยุดร้านพอดี ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ช่วงนั้นน่ะยังไม่หนักเท่าช่วงนี้ ยังนึกถึงทุกวันนี้ โอ้โห ขอบคุณพระเจ้ามากที่ทำให้ตัดสินใจถูกที่สุด
<laughs>
แล้วเชื่ออยู่เสมอทุกครั้งเวลาเรานึกถึงหรือเวลาอะไรก็ตาม
อืม
ขอบคุณพระเจ้าที่จะนำพาให้เราได้แต่ตัดสินใจและทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องเสมอ อ่ะ
ค่ะ
อันนี้รู้สึกแบบ ไม่เคยรู้สึกว่า โห รู้งี้ รู้งี้ไม่น่าหยุดหรือไม่เคยเลยค่ะ รู้สึกภูมิใจและดีใจทุกครั้งที่ตัดสินใจหยุด
อืม
จำได้วันนั้นจูนกับโค้ชพาวันที่ ยี่สิบเก้า
โอ้โฮ จำแม่นมาก <laughs>
จำได้ ยี่สิบเก้า เพราะ สามสิบเอ็ด หยุดร้านไงฮะ
ค่ะหยุดร้าน
อ่าสามสิบเอ็ดตัดสินใจ
หยุดร้านคือเลิกกิจการนะคะ
เลิก
บอกเลยเลิก แต่ขายดีมาก
หาเลิก ใครดีอ่ะ
<chuckles>
ใครดี เลิกเลย เลิกเลย แล้ว แล้วก็แบบทุกคนช็อก ช็อกหมด คนรอบข้างไม่มี ไม่มีใครรู้ ทุกคนรู้กันวันที่ สามสิบเอ็ด เหมือนกัน
<chuckles> คือโคช โคชยังช็อกเลยค่ะ
<laughs> ก็นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกว่า
<chuckles>
อืม มัน มันไม่ใช่แล้วอ่ะ แล้วมันก็มีก็ไม่อยากทำ
อืม
มันไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆ มันก็ไม่อยากทำขึ้นมาเฉยๆ มันกลับกลายเป็นว่าทำแล้วมัน มันไม่มีความสุขเลย ก็เลยตัดสินใจยุติ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละค่ะ เป็นที่มา สองวัน
<laughs> สอง วันเลิกกิจการ
อ๋อ อ๋อขอโทษขั้น ขั้นนิดนึง ตอน ตอนที่เรา
ค่ะ
เราฝึกอยู่ทุกวันในการ ไม่ว่าเราจะนั่งสมาธิ หรือเราจะฝึกไม่ตัดสินใคร
ค่ะอือฮึ
หรือทำตามที่โค้ชบอกอะเนาะ ที่ ที่เขาเงียบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
วันหนึ่งมันจะมีเสียงให้เรารู้สึก
ค่ะ อืม
มันก็ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนทราบนะว่ามันไม่ใช่เสียงที่ใครมาพูดใส่หูเรา มันก็อยู่ดีๆก็มีความรู้สึกว่าเหนื่อยพอหรือยัง
อืม
ก่อนที่จะตัดสินใจหยุดร้าน
อืม
ตื่นมาถึงก็
ค่ะ
หึ ก็รู้สึกตกใจเองเหมือนกันนะ ฮะ เหนื่อยพอหรือยัง มัน มันซึ่งเราก็เชื่อว่ามันไม่ใช่ความคิดของเราเนาะ
อืม ค่ะ
ก็เลย ก็เลยมาทำให้บวกกับเหมือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราคิดหลายๆอย่าง แล้วเราก็คิดว่า อืม เราก็คงหยุดดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก่อนหน้า ก่อนหน้าที่จะจูนกับโค้ชพาวอะ แล้วระหว่างที่ฝึกในการเข้าเงียบหรืออะไรที่เราได้ยินเสียงภายใน
ค่ะ
จะมีเสียงหนึ่งอีกวันหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าให้หยุดร้านสามวัน ซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ
การันตีไม่ใช่ความคิดตัวเองแน่นอน ว่าทำร้านมาหกปี
อืม
ไม่เคยหยุดร้านเลยนะคะ หยุดเฉพาะวันที่มีธุระจริงๆ วันไหนไม่มีธุระไม่หยุด
อืม
ร้านนี้ใครๆก็รู้ร้านนี้ไม่เคยหยุด ร้านนี้งก <chuckles>
<laughs>
ไม่ได้งกแต่แบบเราไม่รู้จะไปไหน แล้วลูกน้องก็ไม่ชอบหยุด
ค่ะ
ลูกน้องก็ไม่ชอบหยุด เราเราเวลาทีเราจะหยุดลูกน้องก็จะถามเราไปไหน
อืม
บอกไม่ได้ไป เอ้าไปไหน ไม่ไปแล้วจะหยุดทำไม เออไม่ไปไม่ขายแล้วกัน ก็เป็นร้านที่ไม่ค่อยได้หยุดยกเว้นกรณีเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่มีธุระจำเป็นจริงๆ แล้ววันหนึ่งเสียงที่ได้ยินบอกให้หยุดร้านสามวัน โอ้โหตอนนั้นคิดหนักมากนะคะ
อืม
แต่ตัดสินใจทำตามเสียงนะคะ หยุดสามวันโอเคค่ะ
สุดยอด
หยุดค่ะ ทุกคนที่ร้าน
<laughs> สุดยอด
ถามพี่ไปไหน พี่ไม่ได้ไปไหน
อืม
พี่จะนอน พี่จะนอนสามวัน พี่หยุดจริงๆ ตามนั้นเลยอะก่อนที่ได้จูนกับโค้ชพาวนะคะ
อืม
โอเคสามวันก็สามวันค่ะ
ค่ะ
นอนสบายใจสามวันนั้น แล้วก็ได้จูนกับโค้ชพาว แล้วก็ถึงได้ตัดสินใจที่จะยุติค่ะ นั่นแหละ
คือเสียงที่ เสียงที่เกิดขึ้นที่เราได้ยิน เอ่อ อยู่เกิดขึ้นในระหว่างที่เรายังฝึกคอร์ส สามสิบ วันอยู่ เกิดขึ้นในระหว่างที่เราฝึกคอร์ส
ใช่
สามสิบวัน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อื้อฮือสุดยอดค่ะ
แต่เป็นเสียงที่จะได้ยินตอนเช้าตอนตื่นนอนนะคะ
อา
ตื่นมาก็จะ
สภาวะนี้แหละค่ะ
จะตื่นมาปุ๊บรู้สึกมันแบบ
อืม
ตื่นมาก็มี มีคำ คำพูดแบบเนี้ยขึ้นมา ก็เลยเชื่อมั่นยิ่งหยุดสามวันเนี้ยชัวร์เลยค่ะ ไม่ใช่ตัวเราแน่ๆ
<laughs> เพราะเราไม่เคยคิดจะหยุด <laughs>
<chuckles> ไม่เคย ไม่เคย โอ้ วันหนึ่งก็เสียดายแล้วเนาะ ค่ะ
ค่ะ <chuckles> ขายได้ โอ้โฮ วันละเกือบ สองหมื่น ใช่ไหมคะ วันละเกือบ สองหมื่น
หมื่นห้าเนี่ย ขั้นต่ำ
ได้แน่ ๆ ขั้นต่ำคือหมื่นห้า
แบบ
นะคะ โอ้โฮ
ประมาณนั้นค่ะ
สุดยอด
ขายข้าวจานละสี่สิบห้าสิบเองนะ ไม่ได้ขายแพง
อืม ค่ะ สุดยอด คราวนี้
ค่ะ
เอ่อ พาวจำได้ จำได้ว่าก่อนที่จะจูน ก่อนที่พี่วิจะจูนส่วนตัวเนี่ย พี่วิ เอ่อ พี่วิรู้สึก เอ่อ กลัวที่จะเลิกกิจการใช่ไหมคะ กลัวที่จะเลิกกิจการ แล้วพอในระหว่าง
ก็ก็
ในระหว่างที่มาจูน เรา เรารู้สึกยังไง?
ตอนจูนมันก็เหมือนเราได้ไป เขาเหมือนถ้าตามที่เราเรียนทุกคนก็คงพอจะทราบเนอะว่าสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เรากำลังค้นหาตัวเอง
อืม
ค้นหาตัวตนหรือตัวตนเดิมของเรา
ค่ะ
เราคือใครอะไรอย่างเงี้ย เป็นคำถามที่ทุกคนมีหมด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็พี่ก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่ามันใช่เราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้วันหนึ่งที่ได้ไปจูนกับโค้ชพาวันนั้นน่ะ
อือฮึ
ตรงนั้นน่ะมันจะมีความรู้สึกของความ ความรัก ความรักที่เรามีความรู้สึกว่า อื้อหือ มัน มันอธิบายไม่ถูกอะนะคะ ว่ามันเป็นความรักแบบไหน แต่ แต่วันนั้นน่ะที่ที่มีความรู้สึกถึงอะว่า
<laughs> ค่ะ
โอ้ ความรักเหมือนว่าถ้าวันนี้ตามที่ โค้ชสอนกันมาหรือบอกเราเนี่ยว่าเราเราก็คือส่วนหนึ่งของพระเจ้าที่ลงมาลงมาเกิดเกิดด้วยด้วยอะไรเราเป็นคนเลือกทุกอย่างแต่เราจะรู้หรือไม่รู้อันเนี้ยอีกเรื่องนึงแต่พี่ก็เลยมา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 อะไรอะมาเป็นคิดเอาเองอะเนาะว่าในเมื่อ
อือฮึ ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าวันนี้เราเลือกมาแล้วเฮ้ยเรากับพระเจ้าเนี่ยก็คือเหมือนพ่อลูกเนาะเหมือนเรามีลูกลูกเราก็
อืม ค่ะ
ดี เอ็น เอ เราเฮ้ยงั้นเราก็พระเจ้าองค์เดียวกันแหละแน่นอน
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งงานกันทำแม่ยังแบ่งให้ลูกทำได้เราก็ต้องแบ่งให้พระเจ้าทำบ้างเป็นพ่อใช่ไหมพ่อก็ต้องทำงานให้ลูกด้วยเพราะฉะนั้นเวลาทำเราก็จะต้องคล้ายๆแบบเวลาบอกว่าแบ่งกันนะคะ
สุดยอด อืม ค่ะ
<chuckles> หนูทำอันนี้พระเจ้าทำอันนี้นะคะหนูเลือกงานง่ายนะคะพระเจ้าก็เลือกงานยากไปทำนะคะหนูไม่เลือกงานยากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือพี่พูดของพี่คนเดียวนะ
<laughs> <chuckles> ค่ะ ค่ะ สุดยอด
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะอันนั้นอะที่พอที่ไปถึงความรักที่แบบโอ้โหมันมันเหมือนจากสุดหัวใจมันบอกไม่ถูกมันอธิบายออกมาเป็นคำพูดอธิบายไม่ถูกจริงๆค่ะแต่รู้ได้ถึงว่าโอ้โหพลังความรักเนี่ยสุดยอดก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนั้นน่ะมันเหมือนเราได้รับพลังความรักจากที่เราอาจจะลืมไปแล้ว
คือ อือฮึ <laughs> ค่ะ อือฮึ
ถูกไหมคะว่าเราลงมาเกิดนานขนาดนี้เราก็ลืมไปทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อถ้าวันนี้เรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่ต้องเหมือนเราไม่ทำให้พ่อเราต้องผิดหวังเนี่ยพี่ก็จะรู้สึกแบบนั้นว่าเออเราก็ไม่ทำให้พ่อต้องผิดหวังวันหนึ่งที่เราต้องกลับไปพ่อก็ต้องภูมิใจนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ที่คิดเอาเองอะนะคะ
ค่ะ อืม อื้อฮือ สุดยอดค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะประมาณ
ก็คือสภาวะ สภาวะที่ได้คือความเป็นสภาวะของความรักที่อธิบายไม่ได้ แต่มันลึกซึ้ง
ใช่ใช่ใช่มันลึกซึ้งมากมันไม่รู้จะพูดออกมาว่ารักแค่ไหนรักเท่าไหร่เก้าหรือสิบมันมันบอกไม่ถูกแต่รู้ว่ามันเป็นความรัก
ค่ะ <laughs> <chuckles> อธิบายไม่ได้ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือ เอ่อ ต้องบอกทุกท่านว่าพี่วิเนี่ยเชื่อและศรัทธาในพระเจ้ามาก มากถึงมากที่สุดนะ เวลาที่พี่วิเชื่อและศรัทธาในพระองค์อย่าง อย่างถึงที่สุดเนี่ย แล้ว แล้วมาจูนส่วนตัวเนี่ย เอ่อ พลังของความรักของพระบิดาที่ของพระเจ้าเนี่ย ที่พี่วิได้รับ พี่วิเลยได้รับเต็มที่ <chuckles> เลยได้รับอย่างเต็มที่ เพราะว่ามีความศรัทธาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่ เอ่อ พลังงานลงมา พี่วิจะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่วิโอ้โห สั่นสะเทือนมาก คือความ ความรักที่พี่วิได้รับเป็นความรักจากพระบิดาหรือพระเจ้า ที่พี่วิศรัทธาและเชื่ออยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ความรู้สึกของแต่ละท่านจะได้รับแตกต่างกันไปขึ้นอยู่ความกับความเชื่อและความศรัทธาความไว้วางใจในตัวเรา ที่เรามีต่อพระองค์ พี่วิเชื่อและศรัทธาแบบล้านเปอร์เซ็นต์ พี่วิถึงพี่วิถึงสัมผัสถึงความรักที่แบบโหไม่รู้จะอธิบายยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ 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 ขอโทษนะตอนแรก
อืม
ตอนแรกที่ฟังโค้ชตุ๊กตาแรกๆเลยที่พี่ยังไม่ได้เรียนนะคะ ไปฟัง
ค่ะ
YouTube อะ โค้ชตุ๊กตาก็พูดถึงพระเจ้า
อืม
คำแรกพี่ก็ อ้าว โค้ชตุ๊กตานับถือศาสนาคริสต์เหรอคะ
<laughs> ค่ะ
<chuckles> ซึ่ง ซึ่งจริงๆก็ไม่แปลกที่คนอื่นจะมีความรู้สึกแบบนั้น
อืม
แต่พอเรา
ค่ะ
เข้ามาเรียนรู้แล้วเราดู อ๋อ ไม่ใช่ แล้วแต่ว่าเราจะเรียก
อืม
เราจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เราถนัดอะนะคะ
ค่ะ
คนพระเจ้า
ค่ะ
คนพระบิดา คนจักรวาลสมัยก่อนเรียกจักรวาลด้วยซ้ำใช่
อืม จักรวาลอือฮึ
ใช่ เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะเอ่อในระหว่างในในระหว่างที่การจูนส่วนตัวสภาวะที่เราได้หลังจากเอ่อหลังจากการจูนส่วนตัวพี่วิรู้สึกยังไงทำให้พี่วิเกิดความกล้าขึ้นมาที่จะเลิกกิจการ
ตอนนั้นก็ที่ที่เมื่อกี้บอกในเรื่องของสภาวะเนี่ยแหละ มีความรู้สึกเรามาบวกลบคูณหารแล้วเรื่องสภาวะเนี่ย
อ่า <laughs> ค่ะ
เรา เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็เดินทางมาขนาดนี้ อายุขนาดนี้แล้ว ชีวิตที่เหลือเราอยากจะเลือกชีวิตที่มันมีความสุข
ค่ะ
อ่า มันเราไม่ต้องไปอยู่กับอะไรที่
อืม ค่ะ
เฮ้ย ทำไมเราต้อง เราเลือกได้ชีวิตเรา เราเลือกได้ ว่าเราจะเลือกไปทางเส้นทางเนี้ยมีความสุข
อืม
เส้นทางเนี้ยมีแต่ความทุกข์ แล้วเราจะเลือกทำไม
อืม
ถูกไหมคะ พี่ก็เลยตัดสินใจว่า
ค่ะ
พี่เลือกขอเลือกชีวิตพี่ด้วยตัดสินใจเลือกเส้นทางของความสุข อะไรก็ตามที่ทำแล้วมีความสุขพี่ทำเลย ถ้าอันไหนทำแล้วถ้าถึงทุกวันนี้เลยนะคะ
อืม
ถ้าทำอะไรก็ตามทำแล้วมีความทุกข์เข้ามาด้วยพี่ไม่เลือก
อืม
ไม่เอาเลยค่ะ
สุดยอด
อ่า
คีย์อยู่ตรงนี้นะคะทุกท่าน เมื่อไหร่ที่พี่วิรู้สึกว่าทำแล้วมีความสุข พี่วิจะลงมือทำทันทีอ่านะคีย์อยู่ตรงนี้
ใช่
ลงมือทำทันทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่วิเลยได้รับทันที
ค่ะ <chuckles> ตอนถามได้รับพี่ก็ไม่ได้เหมือนเหมือนทำคลิป
<laughs>
YouTube อะนะคะ พี่ก็อันนั้นอะพี่ก็อยากแบ่งปันให้คนอื่น
ค่ะ
แล้วก็เออเรามีความรู้ความสามารถ
อืม
คือย้อนไปอีกนิดนึง แต่ก่อนเนี่ยจะมีความรู้สึกเวลาเราไปทานอะไรที่ไหนอร่อย
ค่ะ
และแล้วไปอีกที
อืม
เอ๊ะทำไมถึงไม่อร่อย แล้วก็จะมีความคิดว่าทำไมอะคนเดิมเขาก็ทำอร่อย แล้วทำไมคนรุ่นหลังอะถึงทำไม่อร่อย ทำไมสูตรเนี่ยมันตายไปกับคนเดิมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยมีความคิดว่าเอ้ยถ้าเราวันนี้เรามีความรู้ความสามารถนะคะ
ค่ะ
พี่ก็อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นรู้ว่าเฮ้ยทำแบบเนี้ยมันอร่อยจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทุกครั้งที่ทำอ่ะมันทำด้วยความสุขที่ทำ
ค่ะ
เชื่อไหมคะ
อืมสุดยอด
บะ บางอย่างเนี่ยทำโดยยังไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยมันจะต้องใส่อะไรยังไง แต่พี่รู้อย่างเดียวว่ามันเหมือนใส่อะไรบ้างพี่รู้
อืม
แต่ใส่เท่าไหร่พี่ก็ไม่รู้ แต่พี่เคยคุยกับโค้ชโจ้ครั้งหนึ่ง
อืม
โค้ชโจ้ก็บอกว่าทุกครั้งที่ทำแบบเนี้ยเรียกสภาวะของเหมือน
ค่ะ อืม
สภาวะพระเจ้า แล้ว
ค่ะ
เวลาเราทำด้วยความสุขมันมีความโฟลว์เกิดขึ้น นั่นแหละ
อือฮึ
ทุกอย่างก็คือพระเจ้าทำ อ๋อโอเคพี่โอเค ถ้าวันไหนพี่คิดไม่ออกพี่ก็บอกวันนี้พระเจ้าทำนะคะ หนูไม่ได้ทำหนูปรุงให้พระเจ้าทำ แล้วก็
<laughs>
คือพี่จะชอบพูดคนเดียวอะเนาะ
ค่ะ
ประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้ สุดยอดมากนะ
นั่นแหละ
นะคะ ทุกท่านฟังแล้วเอาไปปฏิบัติ เอาไป เอาไปใช้กับตัวเองได้นะคะ <chuckles> เอาไปใช้กับตัวเองได้